ตัดต้นไม้เพื่อที่จะ ให้
มะพร้าวน้ำหอม
หมอลำแบบว่าได้เห็นหน้าขาวๆคอยบอกหยอกก็ซื้อปกตัดอีนี้ได้พี่น้องหมดที่ลานี่ เพื่อนบอกว่าสูมาแสดงสูกับมาอยากต้นไม้กูหรอก
ยังวะ
เออ
บ่แม่นแม่เจ้าหรอมึง
ดูสิคุณพ่อยังไงนี่ทำไมทำไมวันนี้คุณพ่อยอมตัดต้นไม้
เพราะว่าลูกบิ๊กบอก
ไม่แต่ว่าทำไมข้างล่างเป็นไม่อะไรแล้วเต้นแล้วอุตส่าห์ตากแดดตากลมปลูกต้นไม้
เอาไปเอาไปมันเหลือหลายอยู่
อืม
เบ้อเหลือหลายต้นอยู่
เพื่อ
วิวบรรยากาศของ
วิวบรรยากาศ
พ่อแม่ดอกพระจิบปลูกพ่อแดงก็เรียกว่าเอาพ่อแดงอย่างที่ชีวิตต้นไม้กลางอยู่หมองนี้สันดอกให้จังไดสันดอก
เต้น
แต่ว่าตามจริงคุณพ่อเรามาอยากตัด
เราว่าอยากตัดได้เนี่ย
เราก็ซัวสิแล้วแต่เอ้าอันไหนกับแม่นตี อันเดียวกับพ่อมั้ง นี่มันนี่
น้องเคยน้องเคยตัด
เราใช้ตัด เดี๋ยวมันขึ้นไหม
เรียบร้อย
เพื่อวิว
สองสองต้นสองต้นเพื่อวิว
มันนี่ซุ่มเต้นซุ่มเต้นกับสิมัดโหนหมองเนี่ย
ซุ้มเต็นกับสีน้องหัว แม่เป็นสาวโกโก้
ไม่ใช่เปิดแล้ว
สาวโกโก้ไปเลย
อุ้ยแบบทุ่มทุนมากนะฮะตัดต้นไม้
อ่ะทุ่มทุนมากมะพร้าวน้ำหอมได้เนี่ย
เอาบักจกเอาบักจกมาปรับดินให้มันเรียบร้อย
มะพร้าวน้ำหอมน้ำหอมได้เนี่ย
พี่น้อง
กะทิบักเผา
พี่น้องเอ้ย
เพื่อวิว วิวที่ดี
มะพร้าวน้ำหอมได้เนี่ย
กะทิกะทิสอง
เพื่อวิวที่ดี บอกหยอกก็เสื้อตัดได้บอสันหันมาหันมาที่นึงตัดหละพี่น้อง เพราะเราเดินสองอันนี้เพราะเราเดิน
เอาสองแม่ไหนตัดอีกแล้วบอกว่าตัด
ตัดพี่น้อง
เพื่อเพื่อ เพื่อ
งานนี้โดยเฉพาะ
โตเกียวมิวสิกเปียวโตเพื่อโตเกียวมิวสิกได้พี่น้องคุยบัตรที่เล่นยางมาสั่งข้าวเดียวแหมปกติเราบ่ยอมตัดได้เนี่ย
เราเพลงคืออย่างนี้พ่อเราเพลงคืออย่างนี้
เราแพงคืออย่างนี้บักเผาน้ำหอมได้ดิ
มะพร้าวน้ำหอม
บักเผาน้ำหอมได้พี่น้อง
สิกราฟสิสิไปเอาสิกราฟเบอร์
ว่าสิกลับไงว่าทำบ่ทันง่ายกับสีน้องแล่นไปออกมาอันนี้ก่อน
งั้นเธอเอารถรถวิ่งไปต่างหากสิรถฉันจะฉันจะขับเองถ้าเธอรีบทุกคนกลัวไม่ทัน
เอาเบรกเบรกถึงเมืองเลยไป
ตัวไอ้นุ่มสิกลับอีกผมก็ไม่ได้ไปกับบอส
บ่ไอ้บ่กลับแล้วไอ้ต้องอยู่ยาวแล้วเพราะเขาเจ้าสิร่ำงานแล้ว
บอแมนไอ้นู้นเราสิบอเดเราสิเราเราเสียเสียงอย่างนี้แล้ว
บ่ได้กลับแล้วเพราะว่าเขาต้องใส่ไม้ใส่หยังทั้งห้าง
แมน เธอเราได้ตามไปเลยมันยังมันยังเร็ว
เนี่ยถ้าผมก็ต้องออกกลับไปหาบอสอีกเพอบอสที่ไปอันนั้น
เพราะเป็นอย่างฉันจะกลับมาหนีเรา
สั้นผมก็บ่ได้ไปคนละเลียด
ไปฉันต้องฉันต้องกลับมานี่เหมือนเดิมเรามาเจอกันที่นี่เหมือนเดิมเพราะแต่แน่ที่นี่ หกโมงเช้าจากนี้ไป
อันนี้ครับ เบ็ด
อุ้ยไปไฟไหมที่ไหนดีวะ
เลื่อนบ่ล่ะมันทันอยู่ดิ
เล่นไปใส่เอา อันนี้เต็นท์ของหมอลำ นักร้องศิลปิน มีมามีมีให้กี่หลอดฮะ ขอห้าก็ได้จะได้สว่างสว่างเนาะ ซ้อมพี่น้องเพื่อนซุ่มซ้อมโชว์ไหม